เช่นเดียวกับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะที่ระบุว่านักลงทุนและผู้บริโภคไม่เชื่อมั่นสถานการณ์การเมืองโดยได้ชะลอคำสั่งซื้อสินค้าจากไทยส่งผลให้ดัชนีภาคอุตสาหกรรมเดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สิบค่ะ นายสมชายหาญหิรัญผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอรายงานดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ เอ็ม พี ไอ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า ลดลงร้อยละ หกจุดสี่ ต่อเนื่องเป็นเดือนที่สิบ และคาดว่าไตรมาสแรกจะติดลบต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่สี่ติดต่อกันจากการส่งออกและการนำเข้าสินค้าสินค้าทุนที่ขยายตัวต่ำ รวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนและผู้บริโภคลดลงจากสถานการณ์ทางการเมือง ขณะที่กำลังการผลิตอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก จากการปรับลดของสินค้าอุตสาหกรรมหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ที่มีอัตราการผลิตลดลงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่ เนื่องจากในปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการเร่งผลิตรถยนต์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคจากนโยบายรถยนต์คันแรกทำให้ฐานการผลิตสูงขึ้น ประกอบกับขณะนี้มีความกังวลจากสถานการณ์ทางการเมืองจึงทำให้ยอดการผลิตลดลง นายสมชายเปิดเผยด้วยนะคะว่าภาพรวมคำสั่งซื้อของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีการชะลอตัว ขณะที่คำสั่งซื้อจากต่างประเทศชะลอตัวเฉลี่ยร้อยละสิบ เนื่องจากกังวลเรื่องความล่าช้าในการจัดส่งสินค้ารวมถึงความกังวลต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้ด้วย
ออเดอร์ชะลอจริงครับ แต่อาจจะเป็นชะลอโดยโดยโดยเหตุผลก็คือเรื่องของในในส่วนของกลุ่มพื้นที่ที่จำกัดในกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วถามว่าเรื่องออเดอร์ต่างประเทศชะลอไหมส่วนใหญ่ ชะลอก็ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับโดยเฉลี่ยประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดีเป็นเหตุผลเพราะว่าหนึ่งในบางครั้งสินค้านั้นถูกออเดอร์ไว้นานแล้วจำเป็นต้องส่งมอบก็ได้แต่ออเดอร์ใหม่นั้นจะมีปัญหาอย่างนี้ครับก็คือว่าเขาเริ่มใส่เอาเรื่องเขาเรียกว่าความเสี่ยงของประเทศคือ country risk เขาไม่ได้สนใจเขาเชื่อนะว่าเราผลิตได้แต่เขากลัวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์มันลามปามและจนกระทบต่อเรื่องโลจิสติกที่ที่เขาเป็นห่วงดังนั้น พวกออเดอร์ของสินค้าที่เป็นที่เป็น common product นะที่สามารถประเภทอื่นชดทดสามารถสั่งซื้อได้เนี่ยก็ก็ก็จะมีการ divert ไปบ้างนะ
สำหรับภาพรวมการผลิตของกลุ่มอาหารลดลงร้อยละ สองจุดหนึ่ง เนื่องจากสินค้าสำคัญส่วนใหญ่ประสบปัญหาวัตถุดิบได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการระบาดของโรครวมทั้งการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศผู้นำเข้า จึงคาดว่าจะทำให้ภาพรวมการส่งออกในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเดือนมกราคมลดลงร้อยละ หกจุดเก้า ขณะที่ จี ดี พี ภาคอุตสาหกรรมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขยายตัวได้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนไตรมาสที่สี่หดตัวร้อยละ สองจุดเก้า ส่วนปีนี้ยังคง จี ดี พี ทั้งปีไว้ที่ร้อยละ สอง ตามประมาณการเดิมแต่ยังคงต้องรอดูความชัดเจนในเดือนมีนาคมนี้ก่อนปรับประมาณการอีกครั้ง